ใจสั่น ระดัวนึกสงสารตัวแค่หัวใจตัน
ถึงตอนนี้จะพานนาสามองค์เทวา อยู่บน สวรรค์เล็งเห็นประโยชน์ของพระโพธิญาณบทในสังขารของพระเวสสันดร
ไอเธอมุ่งก็สั่งมา ระเมกันหา ชัย ทั้งสองพระหลอดซึ่งองค์สมเด็จพระเจเวสสันดรเธอจะอวยพรนะต้องเทเพิ่มคู
ณมงเลมา
ผลไม้มาได้ส่วนหนึ่งพอจะแบ่งถึง ให้ที่ได้จริงมนุษย์มาอินโด มนุษย์เดินดินน้องมาหากินก็แสนทรกรรม
ส่วนน้องเอ๋ยตามหลักตอนรักไม่เสียไม่ฟังมันเสียก็นึกสงสาร นางเดินอยู่ในดงกันดารแล้วกอดคอกันได้ร้องโกนโกเกีย
รู้ไหมหนอ ไม่มัดสีนางเรามาตามคำสั่ง ของข้าโพธิ ละแปงกายาก็แปงมายวนยีโลกเมียเรามีอยู่บนเมืองสิมา
เราไม่ทำมันเสีย จะต้องมีโทษเห็นมันสีกำหนด แล้วนึกสงสารรอโศกปิยามาเยี่ยมเย็นสายาน แต่พอเห็นแฟนฉัน สามสัตว์นอ ก็จน
ส่วนสมเด็จพระนางแก้วมัตตีเก็บผลไม้ที่กระจัดกระจายอยู่เพียงน้อยนิด ใส่กระเช้ากาก็เลยคามแล้วยกขึ้นใส่พระอังสาเสด็จกลับมายังพระอาสมด้วยใจที่สั่นระรัวริ ในขณะที่พระนางมัทรีมาถึงใกล้ๆขอบเขตพระอาสม พระนางก็ต้องแปลกประหลาดใจเพราะทุกวี่ทุกวันกัณหาชาลีจะต้องวิ่งออกมาต้อนรับ เจ้าชาลีจะก็เลือกเอาผล หรือว่าสองเสือสามสัตว์จะมาพลัดพรากไปจากอกแม่เสียแล้ว
ถ่ายตรงนี้ไง
แต่ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วล่ะก็ คงจะต้องมีเลือดและเนื้อหลงเหลืออยู่โกหกได้
ธรรมชาติของป่าไม้นั้นมันไม่มีหรอกที่เป็นผลและจะย้อนยอกออกมาเป็นดอก
จริงๆนะเนี่ยครับ
มันมีอย่างที่ไหนก็สองเสือสามสัตว์มานอนรักสกัดขวางหน้า ถ้ามันมีจริงแล้วเราก็มันคงจะปล่อยมัทรีนี่มาบีบน้ำตาอยู่อย่างนี้เดี๋ยวนะมัทรี เจ้าคงจะไปเพลิดเพลินชมนกชมไม้ฤาษีชีพรานตาก็หวานที่อยู่ในป่า ลืมแม้กระทั่งลูกลืมแม้กระทั่งผัว
เปล่า
ค่ำมืดหมองโมรู้ตัวว่าผัวตัวมีจึงได้รีบกลับมา อันหน้าเนื้อใจเสือช่างเหลือคน ข้างนอกกรบหวานไว้ข้างในคม มะนาวเกลี้ยงยังไม่ล้นกับคนครม เรียงคำคมมันจะลบตลบตะเล ช้างสารงูเห่าฆ่าเจ้าเมียรักมัน
ลงพายเดินเดี่ยวเที่ยวหา รักเธอมุ่งมา สืบเงายอดดวงใจ จะกลางที่ปี หากมีลมหายใจ ตามจนได้ ดังทวิน
อาศัยเพียงคอนนุนนอนคืนแห่งโคนไม้
กันหา
แสงเดินเป็นเพื่อนปลอบใจ
แม่จะติดตามลูกไป หากทุกลงมา พระสุธา เท ลาใด จะเป็นมา เป็นลาย เป็นคนไทยตาม ทาง
นรกสวรรค์
กันหา
นิพพานยังปรารถนา
ชาดี
ขอเพียงให้ลูกกลับมา ชื่นชมโลกไม่เจือจาง แววเสียงชนี โอดวายโอยอยู่ยอดงามโอ้ยโอ้ยครางคลายยา เ
ข้ากระหม่อมฉันจะทูลลาออกติดตามหากันหาชาดีลูกรัก ถ้าหากเป็นว่าข้ากระหม่อมฉันมัตสีหาการหาชาลีลูกรักไม่เจอแล้วก็ ข้ากระหม่อมฉันมัตสีจะขอกั้นใจตายในกลางป่าที่พระองค์
ไปมัทรีเลย
นางกลางของลา แล้วเนื้อนา ให้เยือนยกแบาทบทจรเรื่องยาก พระกายนางเสียวการหวั่นไหว ไปทาง ง
เส้นแรงโรย ระหอยอ่อนนา ระบอย ส
พระบเธอกบงวงดวงพระพังเพ่งเพื่อน ไม่แปรผันจะทนสั่ง ก็ยังไม่ทันที่ว่าพระโอษฐ์ลงทันทีกันที่โอดทว่าพระนางเธอก็ถึงเวสาลี
มาสิ ไปแล้วไปแล้ว อนุโมทนา ใจเร่ มาเสีย เจ้าจะเอาป่าช้านี่หรือมาเป็นป่าช้า เจ้าจะเอาบรรณศาลานี่หรือมาเป็นพระเมรุทองเจ้าจะเอาเสียงสกุณาร่ำร้องนี่หรือต่างแต่สั่งปิ่นพาน องค์สมเด็จพระเจ้าเวสสันดรเนี่ยพระนางมัทรีวิสัญญีพบสลบไปก็นึกว่าแต่พระนางมัทรีได้สิ้นใจตายไปเสียแล้ว พระองค์ก็ทรงได้รำพึงรำพันขึ้นว่า
นั่งตรงไหนตรงนี้
ปางนรินทร์เป็น นาเรศของพระเวส
ให้เรือนลอย
ว่า แม่มัทรีแม่ทำไมมองพี่ เลยแม่ยอดซอยน้องจงเงยพักตรามามองหน้า พี่น้อย มามองช่างหอยลงลอยเลย
แต่ว่า ที่ตอนเป็นชาจากนั้นมา ได้7 เดือนไม่ต้องได้ ไม่งามเหมือนมันตีแม่เพื่อนว่าโพธิญาณ
สงสารองค์ ผู้ทรงยศขอมาโศกกำกรด จังมา สงสารประกองยกเสียนยกมาผ่านขึ้นมาพระหัตถา ไว้บนพระเภา
ว่าเพื่อนยาฟัง แต่จาก บ เรา มาอยู่วงกต สิ่งของเขาคง ลำเนาก็ต้องแนวพนา
โฉมเรือไว้แต่ชื่อปล่อยที่มีเรือต้องโย เอกา ต้องอ้างว้างวาดว่าโอ อนิจจา มาเส มาตาย
ลมหนึ่ง มาลงไว้ที่นึกมากายอย่าแล้วมักดี
จะทำอย่างไรกันละโน เราอยากเงินสักบาทก็เวสสันดรไม่มีสงสารเถิดนาสงสารมัดปี เงินไม่มีเวสสันดรจนปัญญา
จะทำอย่างไร กันเรายากเงินสักบาทก็เวทไม่มีจะทำอย่างไรก็เพราะว่าสมบัติว่าเงินไม่มีก็พี่ก็จนปัญญา ใครจะช่วย ทำโรงทองเองเธอที่น้องนั่งอยู่นักมา บอกมันดีเห็นใจเถิดนาใจเวทนาก็ทำสมบัติ ต้องหาลิเก ลิเก
ดนตรีงานส่งมัตรี จะเหมาะสม จะทำอย่างไรมาขาดเงินมัดจำมาถึงข้าวแจกจงเวสสันดรไม่รู้จะเดินไปพึ่งผู้ใด
ลิเก นอกในทางโลกีงานของมัดตีจึงจะบอกจนและขาดเงินมัดจำก็เป็นงานแจกจง หวังพึ่งยาพึ่งโยม บางคนก็นั่งเฉยๆ บางคนก็นั่งเที่ยวมา ทำเป็นไม่ได้ยิน บางคนปฏิกิจกันตั้งแต่อาจารย์
สกิดว่า
มันหลายรอบแล้ว มันเบิดกระเป๋าเดียวนาวิ่งได้ถ่วงด้วยอาจารย์
อาจารย์
ยัง
พอดีแหละการฉลองศพมัตรี
ครับ
โยมมาขอเอาไว้
เป็นยังไง
โยมมาขอเพลง
หนูขอเพลง
เรียกพี่ได้ไหม
นี่จากใจย่างเป็นหนู แม่ขนาดเด็กน้อยก็ยังรู้จักมาให้ทำไมคนใหญ่ยังพากันนั่งเฉย อย่างนั้นก็หาลิเกหาเพลงมาจะหลับจะหลอกงานสมบัติเจ้าอาจารย์
ครับ
อย่างนั้นเองก็หาลิเกมาแสดงจะปีตั้งนานแล้วโควิดไม่มีลิเกมาเด่นสักที
ใช่
จากมันทีมาตายตัวตะวันออก เองก็หาลิเกมาจะหลับจะหลอกนั่นก็ออกแขกแขกตัวแสดง
มาถึงเวลามา แล้วส่งเสียงเจยเจ้าวิ่งออ
จ้า
ก โชคหายรายร้อนผ่อนพระวันนี้พระมาเล เล่นจากเล่นไฟ ไปพงไม้มากมายกายกอง เรือข้าวเรือทองหากรถหากราจะรถมาทำไม
มา มาแล้ว
มา แล้ว
เลยจะได้แล้วไม่พอไม่ตา ผมสวยอ่านเธอที่เธอไม่รักใจเยียบยาม การไป ยาย หาเป็นบาเท
ไม่ได้หากินทั้งสวย
จ้า
เราไม่ได้จับโดย
มารอคอยใจ รู้ว่าทำละมาโอ้ยคนมาไม่รู้จะทำยังไง โยมนะเห็นใจมาไม่รอด้วยมาช่วยกันเชียร์
ไม่ยอมได้ใจเอามาดินรอด้วยมาช่วยกันเดียว
ใจโยโอเคมาชมนี่เกเกิดละไอ วันนี้เราชาวคณะมหาบายอมรินทร์ศรีมานครภูมิใจจะเสนอในท้องเรื่อง ลูกชั่ว หากไม่จะเป็นอะไรพบกับดาวร้ายประจำทีมงาน สวัสดีครับผมดาวร้ายของตะวันวันไหนดู ตกโตมาให้แต่แต่ว่าแบกหมูน้องแม่แต่หาหมูก็ไม่หวั่น ผมเป็นชาวนาผมไม่แต่นะจ๊ะแม่แต่ที่พักผมก็ไม่เป็นไอ้เรื่องบาปเรื่องบุญนะผมไม่เคยเห็นเกิดมาตั้งแต่เวทนา ขอเพียงให้ผมนั้นสบายขอเพียงให้ผมนั้นสบายให้จากที่หายทั้งมัน ผ่านไปสำหรับดาวร้ายประจำทีมงานข่าวต่อไปก็จะได้พบกับดาวตลกในทีมงานดาวตลกหน้าหมายมหาหมายเจ้าค่ะ
มอง ได้มี มันอ้อสักคน
โอ้ยเขาดาวนี้
ผมจะไม่บ่นเลยสักคำ ทั้งนา ทั้งไรพี่จะไม่ให้น้องทำแต่พี่ให้น้องดำกับเกี่ยว พี่จะอยู่บ้านนอนสารรอ ให้น้องเกี่ยวเขากรอบคนเดียวคนเดียว
โอ้ รักใครคนเดียวดาวเดียว ข่าวต่อไป ท่านจะได้พบกับพระเอกผู้นำทีมงาน พระเอก
เมื่อกี้เราตลกหนักไหนแล้วนะ เอาที่นี่ไปเองที่นาแล้ว
ท่านจะได้พบกับพระเอก หนุ่มไม่ลืมถิ่น อมรินทร์ไม่ไหวจ้ะ พบกับพวกงานทีมกระต่ายอ้อจันทร์
จ้า
มีงานทักทายใจเพื่อใช้สำหรับทีมงานมหามอยอมรินทร์ศรีมานคร ตอนเที่ยงนี้ทำการแสดงอยู่ที่บ้านหนองไผ่น้ำ
งานมหาชาติเหมือนกัน
ตำบลโคกสูงนะครับ เสียงวิงวอนอ่อนหวาน ชายหานทางทาง โยมเอาไม้ที่ได้ มา ตั้งตา คมกระต่าย กระต่ายเลี้ยงสองตัวนี้
สององค์
ยังไม่มีที่หมายอยากรู้จักตามใจ เหมือนกระต่ายมา จัน ขอบคุณสำหรับแม่ยกนะครับที่เดินทางมาวันนี้ใส่ชุดสีม่วง
ยอมถิ่นจีนไทย เหนือใต้ สายสามา รักสินโบราณเสิร์ฟโลกลานไทยแลนด์ ความนักแล รุ่นหลัง ไว้ในฟัง ใจแฟนตัวตายตัวแทนอย่ามองพระแสงต่ำซ้ำ
มีงานพระธรรมดีเรียกใช้ก็จะเป็นงานของตกตกภาคทำบุญขึ้นบ้านใหม่ย้ายบ้านเก่าของ
น้องแม่ไม่เอาไอ้นั่นมาถวายพระอาจารย์ ไม่เอาไอ้นั่นมาถวายพระอาจารย์ตรงนี้ อ้าวเหรอ
อิตังปฏิตังโยมังทิปเมวะสมิสโตสัพเพปุเรโตสังกปา จันโทปัณณะระโสยะถามณิโชติระโส ยะถา วิโย วิวัชชันตุสั
พะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ เร็ว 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 โอ้โห